ค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำตามได้เลยนะคะ อันไหนที่เราทำผิดสิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้เราเก่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการออกจาก Messenger ในส่วนของระบบ Android นะคะ ที่ใครที่ใช้ระบบ Android อยู่นะคะ ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำตามได้เลยนะคะ ในส่วนของ iOS ก็ทำออกไปแล้วนะคะคลิปนะคะ ใครที่ว่ายังไม่ดูก็ ยังไม่ได้ทำก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าทำไมถึงอยากจะทำในส่วนของ Android นะคะ มีฝรั่งคนหนึ่งนะเขามาหาที่บ้านเขาก็เลยถามบอกว่าเธอทำอะไรก็เลยบอกว่าฉันกำลังทำคลิปเกี่ยวกับการ ออกจากระบบ Messenger เขาก็เลยบอกว่าเอ้าของเธอมันเป็นระบบ iOS ของฉันมันเป็นของ Android แล้วฉันก็ไม่สามารถทำตามเธอได้สิ วันนี้ก็จะมาเอาใจคนที่ใช้ระบบ Android นะคะว่าทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Facebook นะคะ ไปที่ Facebook นะคะ เราก็สังเกต3ขีดนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ พอกดลงไปแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงข้างล่างนะคะ เขาก็จะบอกว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็เข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ คลิกการตั้งค่านะคะ ใครที่ใช้ ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาอื่นนะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าระบบคล้ายๆกันเพียงแต่คนละภาษานะคะ แต่ในส่วนของการ ข้อมูลที่ว่าตั้งเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะก็เหมือนกันนะคะ ก็ทำตามได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็บอกว่า เขาไปบอกว่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะคะ เราก็คลิกไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เขาจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ รูปโทรศัพท์2รูปนะคะ เราก็สังเกต3ขีดเหมือนกันนะคะ ระบบ Android กับ iOS ถ้าเกิดทำก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดใครที่ทำ iOS เป็นแล้วนะคะ ก็ สามารถที่จะทำ Android ได้เหมือนกันนะคะ ระบบเขาจะคล้ายๆกันนะคะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปที่3ขีดเลยค่ะ คลิกไป3ขีดนะคะ เขาก็จะบอกว่าออกจากระบบนะคะ เห็นไหมคะ ก็ง่ายๆนะคะทำตามได้เลยนะคะ เราก็ออกจากระบบไปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ออกจากระบบแล้วแต่ไม่สามารถที่จะลงชื่อเข้าใหม่ได้ แสดงว่าคุณลืมรหัสเก่าไปนะคะ คุณก็สามารถใส่รหัส ผ่านใหม่ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีบอกอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเขาบอกว่าคุณลืมรหัส ใช่ไหม เราก็คลิกเข้าไปตรงนั้นนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลไป ทางระบบ Facebook นะคะ ก็จะส่ง รหัสนะคะ ไปให้คุณทางอีเมล หรือว่า ชื่อที่คุณสมัครไว้ครั้งแรกนะคะ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ มีข้อมูลดีๆมาฝากกันแค่นี้นะคะ ใครที่เห็นมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี